สวัสดีครับเพื่อนๆมาเพื่อนๆมากินข้าวกับผมนะครับมา ไข่ต้ม2ฟอง แล้วก็ ลาบปลาดุกครับ แล้วก็จะมีผักสดครับ มามันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับ ทั้งวันผมไม่ได้กินข้าวครับผมจะกิน ตอนนี้ผมว่างผมจะกินตอนนี้ครับ ส่วนมากกลางคืนจะไม่ค่อยกินครับ แต่กินเสร็จก็พรุ่งนี้เราก็ไปออกกำลังกายเหมือนเดิม แต่กิน อาหารพวกนี้ มันจะ ไม่มีผลกับการน้ำหนักเพิ่มนะครับ เพราะไขมันจะไม่มี มีแต่โปรตีนครับ มาเพื่อนๆกินข้าวครับ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ คนเดียวก็อิ่มได้ครับมา ตัวคนเดียวอยู่คนเดียวครับมาเพื่อนๆมากินข้าวกับผมครับมา อาหารเพื่อสุขภาพครับ